สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครู cindy อีกเช่นเคยนะคะ นางสาวจิรัชยาปันมณีค่ะ วันนี้เนี่ยคุณครู cindy เนี่ยจะพานักเรียนเนี่ยมาเรียนวิชาฟิสิกส์แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น นักเรียนไปชมกันเลยค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆกับบทเรียนนะคะ วิชาฟิสิกส์นั่นเองเนาะวันนี้เนี่ยจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อย่างที่ครูได้เกริ่นนำไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วเนาะอันนี้ก็ขอรวบรัดตัดตอนเลยแล้วกันนะคะ หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะเรียนได้ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยนะคะจะต้องรู้ถึงลักษณะและก็สามารถอธิบายได้ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความเร่งการกระจัดของวัตถุที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกนะคะทั้งการคำนวณนะคะอธิบายแรงของมวลที่ติดสปริงการสั่นแบบต่างๆที่ติดกับสปริงหรือการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะและเราเนี่ยจะต้องสามารถทำการทดลองการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายได้นะคะ อันนี้ก็พอประมาณคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องเรียนภายใน บทของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ทีนี้เนี่ยสูตรหรือว่าสรุปการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยก็จะเป็นความรู้พื้นฐานนะคะตอนม.4 นะม.4 เทอม 2 หรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอที่ครูได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะเกี่ยวกับการทบทวนแล้วก็สรุปสูตรการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะคะ การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะมาดูดีกว่าค่ะว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เฮ้ยเด็กๆเห็นหรือเปล่า ในรูปนี้เนี่ยมันเป็นรูปอะไรเอ่ย เด็กผู้ชายนะคะกำลังนั่งชิงช้าอยู่กำลังแกว่งชิงช้าอยู่นะคะอันนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะเกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะอันนี้ล่ะคะ เช่นเดียวกันนะคะเป็นการเคลื่อนที่ที่แบบเดียวกันกับการเคลื่อนที่แบบการแกว่งชิงช้าเลยนะคะ ภาพนี้นะคะทางภาพทางด้านซ้ายมือเนาะเด็กๆจะเห็นว่าเป็นการสั่นของมวลที่ติดกับปลายสปริงนะคะและภาพทางด้าน ขวามือนะคะก็คือ Messenger กำลังเด้งเข้าเลยในโทรศัพท์เนี่ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่ามีภาพสัญญาณคลื่นนะคะกำลังแผ่ออกมานะคะขอพูดถึงภาพทางด้านซ้ายมือก่อนเลยค่ะเป็นการสั่นของมวลติดปลายสปริงนะคะ เขาบอกว่าการสั่นในลักษณะนี้เนี่ยกรณีแบบให้เราเนี่ย สมมุติแล้วก็จินตนาการไปถึงโลกอุดมคติของเราอะค่ะว่ามวลที่ ติดกับปลายสปริงเนี่ยสมมุติปากกาแท่งนี้นะคะเป็นมวลที่เป็นสปริงนั่นเองเนาะเป็นสปริงและมีลูกตุ้มนะคะแขวนอยู่อย่างนี้นะคะสปริงในที่นี้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีการยืดหดได้ถูกต้องไหมคะสปริงมีการยืดหดนะคะและลูกตุ้มเนี่ยที่มันหนักอะค่ะมันก็จะถูกสปริงเนี่ยผูกติดเอาไว้นะคะถ้าสมมติว่าสปริงในที่นี้เนี่ยครูเนี่ยให้มวลของลูกตุ้มเนี่ยค่ะแกว่งลงไปด้านล่างเนาะเป็นแนวของแกน y นะคะหรือแนวดิ่งนั่นเองนะลูกตุ้มเนี่ยก็จะมีการเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงประมาณนี้ค่ะนั่นเราเรียกว่าเป็นการสั่นของมวลติดปลายสปริงแบบที่ครูอธิบายไปเนาะแต่ว่าถ้าในภาพเนี่ย หนูจะสังเกตเห็นนะคะมีเส้นที่ขีดไว้ก็คือเส้นสีดำนะคะยาวเป็นแนวนอนเนี่ยเราบอกว่าจุดนี้เนี่ยที่มีเลข0เนี่ยค่ะเราบอกว่าจุดนี้เนี่ยมันคือ จุดที่เราให้เป็นจุดสมดุลนะคะซึ่งจุดสมดุลเนี่ยก็คือเป็นการเคลื่อนที่ที่หยุดนิ่งนะคะหรือมีการเคลื่อนที่ที่คงที่แล้วจุดสมดุลในที่นี้เนี่ยครูจะให้เป็น x เนี่ยมีค่าเท่ากับ0ก่อนนะคะต่อมาเนี่ยมวลนะคะให้เป็นมวลตัว m เลยลูกตุ้มเนี่ยให้เป็นตัว m นะคะเมื่อปล่อยลูกตุ้มเนี่ยสปริงปุ๊บเนี่ยมีการยืดนะคะมีการยืดลูกตุ้มก็จะมีการดิ่งลงไปนะคะถึงปลายสุดเลยนะคะจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าระยะที่ลูกศรในแนวดิ่งเนี่ยค่ะลูกศรในแนวแกน y เนี่ยค่ะ ให้เป็นระยะ x อันนี้เราเรียกทั้งหมดทั้งมวลว่าเป็นการสั่นแบบมวลติดปลายสปริงนะคะ เช่นเดียวกันค่ะทางด้านขวามือของเราเนาะเป็นรูปของ Messenger ที่กำลังเด้งเข้าในโทรศัพท์ถูกต้องปะคะแล้วมีคลื่นสัญญาณอาจจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้นะคะคลื่นอินฟราเรดต่างๆที่แผ่ออกมาเป็นคลื่นสัญญาณโทรศัพท์อะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้ล้วนแต่เป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ภาพนี้ก็คือเป็นภาพของ ลูกตุ้มเหมือนกันนะคะ มาดูดีกว่าค่ะว่าการแกว่งของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง โดยเส้นประเนี่ยครูเนี่ยอยากให้หนูเนี่ยจินตนาการนะคะ
ลูกตุ้มที่แขวนในแนวดิ่ง
จนจินตนาการนะคะว่าเส้นประเนี่ยค่ะที่มีลูกศรเนี่ยค่ะ ให้เป็น x เนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะคะ ลองมาฟังกันดีกว่าค่ะ
ที่แขวนในแนวดิ่งด้วยเส้นเชือกเบา แล้วจับให้แกว่งด้วยมุมที่ทำกับแนวดิ่งไม่มาก พบว่าลูกตุ้มแกว่งกลับไปกลับมารอบจุดกึ่งกลางแนวดิ่ง หรือตำแหน่งสมดุล จะพบว่าช่วงเวลาที่ใช้ในการ
เนี่ยนะคะตามภาพเลยครูเนี่ยจะปล่อยลูกตุ้มนะคะ ให้มันแกว่งกลับไปแกว่งกลับมาแกว่งกลับไปแกว่งกลับมา และเส้นประสีดำตรงกลางเราจะกำหนดให้เป็นเส้นของตำแหน่งสมดุลนะคะ ที่มีค่าเท่ากับ0โดยพบว่า
แกว่งแต่ละรอบมีค่าเท่ากันเสมอ
การแกว่งแต่ละรอบเนี่ยค่ะ
การเคลื่อนที่ลูกตุ้มที่แขวนในแนวดิ่ง
การแกว่งแต่ละรอบเนี่ยค่ะจะมีค่าเท่ากันเสมอนะคะ อันนี้เป็นภาพเล็กๆน้อยๆเนาะของการแกว่งนะคะ อันนี้เป็นการโคจรนะคะ อันนี้เป็นการโคจรของดวงอาทิตย์นะคะที่มีวงโคจรที่สัมพันธ์กับโลกของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งการโคจรของดวงดาวของดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความสัมพันธ์ที่ วงโคจรเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับโลกของเราเป็นวงรีหรือเป็นวงกลมสุดท้ายเนี่ยมันก็วนกลับมาณตำแหน่งเดิม สมมติว่าวันนี้วันนี้กี่โมงแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยณเวลา 9 นาฬิกาค่ะ นาฬิกาเนี่ย เข็มมันชี้ไปที่เลข 9 ถูกต้องปะคะ สมมุติว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็ 9 นาฬิกาเช่นเดียวกัน สุดท้ายเนี่ยเข็มนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นเข็มสั้นเข็มยาวก็ต้องหมุนวนมาที่เลข 9 นาฬิกาถูกต้องไหมคะ ก็เปรียบเสมือนกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายค่ะ เพราะมันคือการเคลื่อนที่แบบวนกลับไปกลับมาและกลับมาซ้ำที่เดิมนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องเรียนนะคะ ว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกันนะคะ มาดูภาพถัดไปดีกว่า อันนี้เป็นภาพของการสั่นนะคะ โดยเป็นการสั่นของสะพาน ทาโคมานะคะ อันนี้เป็นภาพการสั่นของสะพานนะคะ ซึ่งการสั่นของสะพานในที่นี้เนี่ย นักฟิสิกส์และนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะได้มีการถกเถียงกันไปมาไปมา แล้วก่อกำเนิดเป็นการคิดค้นเกี่ยวกับคลื่นว่า เอ๊ะ ไอสะพานเนี่ยทาโคมาเนี่ยทำไมมันถึงสั่นได้เกี่ยวกับการลู่ของ ลมนะคะ การสั่นพ้องต่างๆเนี่ย แล้วก็คลื่นต่างๆเนี่ยอาจจะมาด้วยที่มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถสังเกตได้นอกจากว่าเราเนี่ยใช้คลื่นนะคะในการวัดเนาะใช้เครื่องในการวัด จนพบว่ามีคลื่นบางอย่างเนี่ยแล้วก็มีแรงลมนะคะ เข้ามาประทะทำให้มันลู่กันนะคะทำให้เกิดเป็นการสั่นของ สะพานเนี่ยค่ะแล้วก็นำไปสู่ การอธิบายในรูปของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกนะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเนาะ เด็กๆคะทุกคนมีโทรศัพท์ มีโน้ตบุ๊ก มี iPad ถูกต้องไหมเอ่ย search เลยค่ะใน YouTube นะคะ เพื่อที่จะเปิดดูนะคะว่าสะพานนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เฮ้ย เรามาเรียนรู้ดีกว่าค่ะว่าไอการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยค่ะมันเกี่ยวข้องยังไงเนาะมันมีลักษณะการเคลื่อนที่แบบไหนบ้างนะคะ อย่างที่ครูเนี่ยยกตัวอย่างไปแล้วเนาะว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยภาษาอังกฤษก็ simple harmonic motion นะคะ หรือตัวย่อของเราก็คือ S H แล้วก็ M นะคะ จัดเป็นการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาโดยซ้ำทางเดิมเนาะ โดยผ่านจุดตำแหน่งสมดุลนะคะของคาบและการเคลื่อนที่แบบคงตัว โดยที่กราฟเนี่ยค่ะจะเป็นการกระจัดที่อยู่ในรูปของฟังก์ชันไซน์และก็โคไซน์นะคะ โดยยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดๆนะคะ หรือว่ายกตัวอย่างคร่าวๆเนาะ เป็นการเคลื่อนที่แบบการสั่นหรือว่าการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกานะคะ เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุติดปลายสปริงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ ก็คือเป็นการโคจรของดาวเทียมรอบโลก การแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาโบราณนะคะ ถ้าบ้านของเด็กๆมีเนี่ยลองสังเกตดูเนาะ เป็นการสั่นของแผ่นไดอะเฟรมก็ได้นะคะ ของลำโพงอย่างเงี้ย การสั่นของสายกีตาร์ก็ได้ มีใครเล่นกีตาร์ไหมคะ เล่นเครื่องดนตรี ลองสังเกตดูเนาะ การสั่นของมวลติดปลายสปริงที่ผูกติดไว้ มวลก็คือน้ำหนักนั่นเอง ถ้ามีน้ำหนักมากก็จะอาจจะทำให้เกิดเป็นการสั่นของมวลสปริงนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้เนี่ย เป็นการเคลื่อนที่แบบคาบ โดยที่วัตถุเนี่ยค่ะจะเดินทางกลับไปกลับมาและกลับมาซ้ำณตำแหน่งเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ โดยที่เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบรอบเนี่ยมันจะมีค่าคงตัวนะคะ โดยความเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยการเคลื่อนที่เนี่ยเราจะกำหนดให้เป็นคาบนะคะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องคลื่นแล้วก็เรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง เรื่องแสง เรื่องไฟฟ้าสลับนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ละค่ะในการยกตัวอย่างเนาะ การโคจรของ ดาวเทียมรอบโลกก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ การโคจรของดาวเทียมรอบโลกก็เช่นเดียวกันนะคะ การสั่นของมวลติดปลายสปริงก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้างต้นเนี่ยที่กล่าวไปเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่แบบเป็นคาบเหมือนกันเนาะ โดยที่ดาวเทียมเนี่ยจะวนกลับมาณตำแหน่งเดิมเนาะ ณตำแหน่งเดิมนะคะ ก็คือบรรทัดที่2เลยนะคะ การโคจรของดาวเทียมรอบโลกเนี่ยแน่นอนว่าวนกลับมาซ้ำที่เดิมเนาะ ส่วนต่อมานะคะบรรทัดที่3ก็คือส่วนของการสั่นมวลติดปลายสปริงนะคะ เป็นการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาผ่านมาณตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ โดยเราเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นการสั่นนะคะ หรือการกวัดแกว่งนั่นเองค่ะ สุดท้ายเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองคำนี้เนี่ยมันหมายถึงการเคลื่อนที่แบบเดียวกัน โดยในบทนี้เนี่ยจะเน้นแบบให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจมากที่สุดหรือเข้าใจง่ายที่สุดนะคะว่าการสั่นแบบกลับไปกลับมาในที่นี้เนี่ยมันก็คือการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนั่นเองค่ะ เนาะก็ประมาณนี้นะคะ นี่ไงภาพตัวอย่างนะคะก็คือการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic แบบในสปริงนะคะ โดยการที่วัตถุเนี่ยกลับมาซ้ำณรอยเดิม SHM นั่นเองค่ะ ในที่นี้เนี่ยจะให้ตำแหน่งสมดุลเนี่ยค่ะ ตามเส้นประเลยเห็นไหมตำแหน่งสมดุลมีค่าเท่ากับ0เนาะไม่มีการเคลื่อนที่ภาพแรกวัตถุยังคงอยู่ปกติ แต่ในที่นี้เนี่ยให้จินตนาการนะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ยให้เราเนี่ยจินตนาการก่อนว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบแนวแกน x นั่นเองค่ะ ภาพแรกหรือบรรทัดแรกนะคะ ก็คืออันนี้เนาะที่ครูชี้ลูกศรเนี่ยค่ะ ให้เป็นในแนวแกน x ขณะที่วัตถุเนี่ยยังไม่เคลื่อนที่นะคะ ส่วนอันที่2เนี่ยx นะคะ x ที่อยู่ในแนวแกน x เนาะจินตนาการถึงแนวแกน x นะคะ แนวแกน x ถ้าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือเนี่ยจะให้เป็น x ติดลบ ถ้าเคลื่อนที่กลับมาทางขวามือ จะให้มีค่าเป็นบวกถูกต้องไหมคะ ณ ตำแหน่งจุดกึ่งกลางหรือจุด origin นะคะ ตำแหน่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0 0 จำได้ไหมเอ่ยเด็กๆ นั่นแหละค่ะ ถ้าวัตถุเนี่ยเห็นไหมมวลเนี่ยในภาพที่2เนี่ยค่ะทางด้านซ้ายมือ มวลเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายนะคะ ก็เป็น x ลบทันที ขวามือเมื่อไหร่ก็กลายเป็นบวกทันทีนะคะ x บวกทันที เช่นเดียวกันกับในแนวแกนดิ่งเลยค่ะ ตำแหน่งสมดุลเนี่ยเราให้ตามเส้นประสีเขียวนี่ค่ะ ถ้าเป็นในแนวแกน y นะคะ ลงด้านล่างเมื่อไหร่ y จะติดลบ ขึ้นด้านบนเมื่อไหร่นะคะ y จะเป็นบวก เช่นเดียวกันกับการนำมาเปรียบเทียบแบบ Simple Harmonic ในสปริงเลยค่ะ นะคะ สำหรับอันนี้ก็คือ เป็นการ ให้เด็กๆเนี่ยทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันเนาะว่าเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ยังไงบ้างนะคะ ส่วนในหัวข้อถัดไปเนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย แล้วครูซินเนี่ยจะยกตัวอย่างให้เด็กๆฟังนะคะ เกี่ยวกับการนำรถทดลองเนี่ยค่ะมาทดลองแล้วออกมาพิสูจน์เป็นสูตรหรือตีความจากทฤษฎีไอ้พวกนี้นะคะเข้าสู่การคำนวณของเราได้ยังไงนะคะ โอเคค่ะ ลองไปชมกันเลยค่ะ